สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่อารีรัตน์นะคะ คุณลูกค้าอยู่เขตพญาไทกรุงเทพมหานครคุณลูกค้าขาแต่วันนี้นะคะ ได้มีโอกาสนะคะ มาทำบุญทอดกฐินนะคะ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ คุณลูกค้านะก็เลยแวะนะคะ มาช็อปที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรารวมไปถึงนะคะ วันนี้ค่ะ คุณลูกค้านะคะ ก็ได้นุ่มก็ได้วัดตัวให้นะคะ คุณลูกค้านะเพราะว่าคุณลูกค้ามาที่หน้าร้านนุ่มก็เลยแบบว่าให้ใส่ผ้าถุงนะคะ ที่เป็นงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเนี่ยแหละแล้วคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้านะคะ ใส่รอบเอว 30 นิ้วค่ะสะโพกเห็นไหมคะคุณลูกค้าขาสะโพกแค่ 38 นิ้วสะโพกแค่ 38 นิ้วคุณลูกค้าขาแล้วความยาวผ้าถุงผืนนี้อยู่ที่ 34 นิ้วค่ะ ตามความสูงตามสัดส่วนตามส่วนสูงนะคะ ที่เราได้เห็นกันเลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณลูกค้านะ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะที่สั่งตัดทางช่องทางออนไลน์ คุณลูกค้านะคะ สามารถวัดจากผ้าถุงผืนปัจจุบันที่เราใส่อยู่นี่แหละค่ะ คุณลูกค้าขาผ้าถุงหรือว่ากระโปรงตัวปัจจุบันที่เราใส่อยู่คุณลูกค้าวัดรอบเอวนะคะ ก็คือขอบบนสุดคุณลูกค้าขาวัดสะโพกนะคะ คุณลูกค้าขาความยาวของสะโพกคุณลูกค้าจากวิธีการวัดนะคะ คุณลูกค้าวัดจากขอบบนสุดแบบนี้ลงมา 9 นิ้วค่ะ ลงมา 9 นิ้วโอเค ถึงหรือยางลงมา 8 9 ใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาจากนั้นค่ะมันจะอยู่จุดนี้ใช่ไหมจากนั้นค่ะคุณลูกค้าขาวัดนะคะ วัดจากผ้าถุงหรือวัดจากตัวกระโปรงของเรานี่แหละค่ะ คุณลูกค้าขาโอเค วัดเป็นเส้นตรงมาเลยโอเค ได้ 19 19คูณ2ได้ 38 นิ้วคุณลูกค้าขาแล้วสำหรับนะคะ ความยาวของกระโปรงคุณลูกค้าขาพับครึ่งเลยค่ะพับครึ่งของกระโปรงมันจะมีที่ส่วนที่เป็นเส้นตรงกับส่วนโค้งใช่ไหมคุณลูกค้าขาวัดตรงส่วนเส้นตรงค่ะ วัดจากขอบบนสุดนะคะ มาถึงปลายเลย มาถึงชายผ้าปลายของผ้าถุงปลายของกระโปรงตัวนี้เลยได้ 34 นิ้วจ้ะพี่ได้ 34 นิ้วค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา 089 041 6008 แจ้งรายละเอียดเข้ามาตามนี้ได้เลยคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้าเลือกแบบนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าถุงนะคะ แบบป้ายเปิดป้ายเปิดคือสามารถเห็นขาได้ในแบบนี้ได้สำหรับคุณลูกค้าที่เดินเร็วก้าวสะดวกนะคะ คุณลูกค้าขาเดินขึ้นลงบันไดโน่นนี่นั่นนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าชอบแบบนี้ใส่ได้เลยคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ นุ่มติดซิปข้างให้นุ่มติดเป็นซิปข้างให้นะคะ คุณลูกค้าขาเพราะว่าเป็นอะไรที่ใส่ง่ายแล้วใส่สบายมากๆคุณลูกค้าขาบางทีเราติดซิปหลังนะถ้าเราปวดหลังปวดไหล่มันติดยากคุณลูกค้าขาแต่นะคะ ขอบอกเลยว่างานของเรานะคะ เป็นงานเข้ารูปเข้าทรงสวยงามมากๆคุณลูกค้าขาเป็นงาน pattern นะคะ เราจะสร้าง pattern ก่อนตัดทุกครั้งอยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยผืนนี้เหรอคะผืนนี้เป็นผ้าไทยผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ มัดหมี่ทอเครื่อง2ตะกอคุณลูกค้าคะลายนพเก้าสีกลมค่ะลายนพเก้าสีกลมคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยนะคะ คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาแจ้งรายละเอียดตามที่นุ่มนะคะนี่แหละแนะนำให้วัดนะคะ คุณลูกค้าขาจากผ้าถุงวัดจากตัวปัจจุบันที่คุณลูกค้าใส่อยู่ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะถ้านะคะสั่งตัดทางช่องทางออนไลน์ซึ่งนะคะ ทางร้านนะคะ รับตัดอยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้าขาตัดทุกๆวันทุกๆ ครั้งที่เราได้พบเจอกันด้วยคุณลูกค้าคะขอบพระคุณแล้วก็ยินดีมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จัดส่งให้คุณพี่อารีรัตน์ก่อนละกันนะคะ คุณลูกค้านะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆคุณลูกค้าคะงานสั่งตัดนะคะ รองานประมาณ 7-10 วันค่ะ งานสั่งตัดนะคะ รองานประมาณ 7-10 วันเท่านั้น คุณลูกค้าขายินดีและก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะผ้าถุงผ้าไทยของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะผืนนี้ค่ะผืนนี้สวยนะคะ รหัสนะคะปปา24ค่ะผืนนี้รหัสปปา24สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย รอบเอวนะคะ เริ่มต้นที่เอว24ค่ะ จนถึงนะคะ รอบเอว36 ใส่ได้คุณลูกค้าขาเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ค่ะ เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size เป็นงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายหมักโคลนทอมือนะคะ คุณลูกค้าขามัดหมี่ทอมือสวยงามมากๆ คุณลูกค้าขาผืนนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาสีขาวดำเนาะรหัสปปา24จ้ะพี่รหัสปปา24ค่ะ รอบเอวที่ใส่ได้นะคะ ใส่ได้รอบเอว 24 นิ้วจนถึงรอบเอว 36 นิ้วคุณลูกค้าขานี่ค่ะ ติดตะขอชุดแรกด้านในแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ป้ายมานะคะ คุณลูกค้านะ แล้วติดตะขอชุดที่ 2 ค่ะ คุณลูกค้าสามารถแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าสามารถแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่จ๊ะคุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่คะในเรื่องของสะโพกคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะ ยังไงก็ใส่ได้อยู่แล้ว คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะผืนที่ต้องใส่อยู่ตอนนี้นะคะ รหัสปปา24ค่ะ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 1,290 บาทเท่านั้นค่ะ 1,290 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขาถ้าชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยบอกขอบอกก่อนว่ามีแค่รหัสละ1ผืนเท่านั้น มีแค่รหัสละ1ผืนเท่านั้น คุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายทอมือนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยนะคะ สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆ สวมใส่ออกงานได้เลย คุณลูกค้าขาใส่กับเสื้อขาวเสื้อดำนะคะ ใส่ได้เลย คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ รหัสปปา24สำหรับผืนนี้จ้ะ รหัสปปา24สำหรับผืนนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเป็นผ้าถุงพร้อมใส่ค่ะ ด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อย ด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อย คุณลูกค้าคะสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆ ถ้าคุณลูกค้าชอบผืนนี้นะคะ บอกว่าโทรมาเลยนะ บอกว่ารับรหัสปปา24ปปา24คุณลูกค้าขา089ค่ะ0416008ค่ะ0890416008 หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้ รหัสปปา24สวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าคะแล้วเรามีสีเขียวอีกหนึ่งผืนให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสีเขียวอยู่แล้ว รหัส B7 คุณลูกค้าขารหัส B7 คุณลูกค้าขาผืนนี้ค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนคุณลูกค้าขาเป็นผ้าถุงเป็นผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size คุณลูกค้าขาให้ดูให้ชมแบบนี้ได้เลย เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ คุณลูกค้าคะด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยค่ะ ด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้ค่ะ สีเขียวค่ะ ผืนนี้สีเขียวรหัส B7 ค่ะ ผืนนี้สีเขียวรหัส B7 สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เช่นเดียวกันผืนนี้รหัส B7 ค่ะแต่ขอบอกก่อนว่ามีแค่รหัสละ1ผืนเท่านั้นมีแค่รหัสละ1ผืนเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาชอบไหมถ้าชอบผืนนี้นะคะบอกว่ารับรหัส B7 เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสวยค่ะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะสวมใส่กับเสื้อนะคะได้ทุกเฉดเลยคุณลูกค้าขามากมายหลากหลายตัวด้วยนะคะดูจากดอกสีเฉดสีแล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะสามารถนะคะสวมใส่กับเสื้อได้หลากหลายตัวมากๆนะคะรวมไปถึงนะคะเสื้อสีเขียวสีขาวสีครีมคือคลาสสิกสุดๆเลยคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 1,290 บาทในวันนี้ค่ะกับผ้าถุงผ้าไทยผ้าฝ้ายทอมือสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัส B7 สีเขียวค่ะมีผืนเดียวผืนสุดท้ายใครรับนะคะคุณลูกค้าขาอย่าลืมแจ้งรอบเอวเข้ามาด้วยนะคะคุณลูกค้านะเดี๋ยวทางร้านบริการติดตะขอไปให้นะคะใส่ได้รอบเอวเริ่มต้นที่24 นิ้วค่ะรอบเอวเริ่มต้นที่24 นิ้วจนถึงรอบเอว36 นิ้วใส่ได้ค่ะคุณลูกค้าคะชอบผืนนี้รับผืนนี้บอกว่ารับรหัส B7 ค่ะรหัส B7 บอกแค่นี้เลยเรารู้เลยคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าเหลือแค่นี้จริงๆคุณลูกค้าค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณลูกค้านะหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณลูกค้านะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะแล้วอีกหนึ่งรหัสค่ะปอปา30จ้ะพี่ปอปา30ค่ะชอบผืนนี้ปอปา30จ้ะพี่จ๋าปอปา30นะคะผ้าถุงผ้าไทยคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าขาผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size นะคะคุณลูกค้าขาปอปา30ผืนนี้ชอบสนใจนะคะคุณลูกค้าขานำไปสวมไปใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาไม่ต้องรอตัดไม่ต้องรอตัดสินค้าพร้อมส่งแต่ขอบอกว่ามีแค่รหัสละ1ผืนเท่านั้นตอนนี้เหลือ3ผืนสุดท้ายสำหรับผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะคุณลูกค้าขาทอขิดสวยๆแบบนี้เหลือแค่นี้แล้วนะคะคุณลูกค้าขาหมดแล้วหมดเลยนะหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณลูกค้านะผืนนี้รหัสปอปา30จ้ะพี่รหัสปอปา30ค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะเนื้อผ้าเรียบเนียนนุ่มสวยมากๆคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะปอปา30คุณลูกค้าขาผืนนี้ปอปา30จ้ะถ้าชอบสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะหรือว่านะคะสนใจสั่งตัดก็สามารถเลือกผ้าแล้วตัดได้คุณลูกค้าขาทางร้านก็มีผ้าให้เลือกให้ช็อปเยอะแยะมากมายอยากดูอยากชมผ้าสแกนที่ QR code ตอนนี้เลยค่ะทักแชทและส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านส่งรูปให้เลือกบอกว่าอยากได้นะคะอยากสั่งตัดผ้าถุงที่ราคา 1,290 บาทคุณลูกค้าคะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะทอเครื่อง2ตะกอเรามีหลากหลายลายมากๆนะคะให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในไลฟ์สดช่วงต่อไปเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปนะคะจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรสั่งตัดนะคะผ้าถุงรุ่นไหนแบบไหนนะคะเหมือนคุณพี่อารีรัตน์นะคะสั่งตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างค่ะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขาเปิดออกมาเห็นขาด้านในได้เดินง่ายเดินสะดวกคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆนะคะคุณพี่อยู่เขตพญาไทกรุงเทพมหานครนะคะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้านะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะรวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณค่ะ ดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ มีงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ คุณลูกค้าขาผืนละ 690 บาทค่ะ ผืนนี้ลายนพเก้านะคะ สีม่วงกลีบบัวสวยมากๆ คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายนะคะ คุณลูกค้านะคะ ที่ชอบเฉดสีม่วงอยู่แล้วมีเสื้อสีม่วงอยู่เยอะเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้านะ สามารถนำไปตัดผ้าถุงนำไปตัดกระโปรงค่ะ คุณลูกค้าขาเป็นสีม่วงกลีบบัว สีม่วงพาสเทลหวานๆนะคะ คุณลูกค้านะถ้าชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยราคาผืนละ 690 บาทค่ะ ราคาผืนละ 690 บาท ในวันนี้คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งจ้ะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรค่ะ ความยาว 180เซนติเมตรคุณลูกค้าขาลายนพเก้านะคะ สีม่วงกลีบบัวสวยๆผืนนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 089 041 6008 ค่ะ หรือว่านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้าให้นุ่มสั่งตัด ให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้ไหมให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้วันนี้ค่ะ 1,290 บาท เลือกตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างป้ายเปิดติดซิปข้าง หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าเคยใส่นะคะ แต่แบบเป็นซิปหลังคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งได้นะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวทางร้านตัดให้ค่ะผ้าถุงป้ายปิดนะคะ เป็นแบบนี้นะผ้าถุงป้ายปิดคือเปิดออกมาจะไม่เห็นขาด้านในผ้าถุงป้ายเปิดคือเปิดออกมาจะสามารถเห็นขาด้านในได้นะคะ คุณลูกค้านะติดซิปข้างเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ค่ะ เข้ารูปทรงสวยเลยนุ่มใส่เอว30สะโพก40ค่ะ ความยาวผ้าถุงอยู่ที่ 37 นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่าจะตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size นะคะ ยอดฮิตยอดนิยมก็ยินดี คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สะดวกนะคะ คุณลูกค้าชอบรูปแบบไหนนะคะ ผ้าถุงผ้าไทยกระโปรงผ้าไทยนะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรารูปแบบไหน คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยสแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาในตอนนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะ ผ้าไทยลายนพเก้ามี 2 เฉดสีค่ะ ผ้าไทยลายนพเก้าคุณลูกค้าจ๋ามี 2 เฉดสีให้เลือกให้ช็อปคุณลูกค้าคะเรามีสีกรมด้วยนะ เรามีสีกรมให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา 089 041 6008 ค่ะ 089 041 6008 คุณลูกค้าขาผ้าไทยผ้าทอนะคะ สวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ 089 041 6008 คุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งคุณลูกค้าขาชอบสนใจนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ ทอเครื่อง2ตะกอคุณลูกค้าขาลายนพเก้าผืนนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้สีกรมค่ะ สามารถสวมใส่นะคะกับเสื้อเฉดสีขาวนะคะ สีขาวสีครีม สีเทาใส่ได้คุณลูกค้าขากับสีน้ำเงินสีกรมนะคะ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็ mix and match กันแบบได้ลงตัวเลยคุณลูกค้าขาหรือว่าจะให้นุ่มตัดเป็นกระโปรงหางปลากระโปรงทรง A นะคะ คุณลูกค้าขา กระโปรงทรง A แบบนี้ก็ตัดได้เห็นไหมคะคุณลูกค้าขาหรือว่าจะเป็นกระโปรงทรงแคบนะคะแล้วผ่าด้านหลังก็ยินดีคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะชอบรูปแบบไหนนะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะกับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะผืนนี้ค่ะลายนพเก้าสีกลมถ้าชอบสนใจผืนละ690 บาทสามารถติดต่อสั่งซื้อไปตัดเองก็ได้นะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟอัปเดตล่าสุดวันนี้ค่ะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะชอบนะคะสนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหนกดติดตามกด Subscribe นะคะเข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้านะคะที่มีให้ดูให้ชมมากกว่า 9,100 รีวิวในวันนี้คุณลูกค้าขาขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปจะมีสินค้ารุ่นไหนแบบไหนมาอัปเดตให้ดูให้ชมบ้างรอดูรอชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะจัดส่งสินค้านะคะให้กับคุณพี่สมควรนะคะอยู่อำเภอศรีมหาโพธิ์นะคะจังหวัดปราจีนบุรีคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะคุณพี่นะคะบอกว่ารับนะคะผ้าฝ้ายนะคะคุณลูกค้าขาผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าฝ้ายหมักโคนลายนพเก้าสีกลมใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะแล้วก็บอกว่าให้ตัดเป็นผ้าถุงให้ด้วยนะคะตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size สามารถเปิดให้ดูเต็มๆผืนแบบนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะรอบเอวอยู่ที่41นิ้วรอบเอวอยู่ที่41นิ้วค่ะตัดได้สบายคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะคุณลูกค้าบอกว่านะคะตะขอตัวสุดท้ายนะคะคุณลูกค้าขาตะขอตัวสุดท้ายเวลาเราติดตะขอเนาะคุณลูกค้าขาเวลาเราติดตะขอนะคะเราจะติดตะขอด้านในแบบนี้ใช่ไหมตะขอตัวสุดท้ายที่นุ่มพูดถึงจะอยู่ด้านนอกนะคะตะขอตัวสุดท้ายนะคะคุณลูกค้าขาจะอยู่ด้าน ตะขอตัวสุดท้ายจะอยู่ด้านนอกสุดเนาะคุณลูกค้าขาอย่างเช่นตัวนี้นะคะตะขอตัวสุดท้ายนะคะจะอยู่ทางฝั่งขวามือแบบนี้คุณลูกค้าสามารถแจ้งได้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ใส่ผ้าถุงอยู่ใช่ไหมแล้วคุณลูกค้าบอกว่าเป็นคนถนัดซ้ายเนาะตะขอตัวสุดท้ายน่ะพี่ขอบอกว่าขออยู่ตรงฝั่งขวามือนะคะได้เลยคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถบอกได้นะคะคุณลูกค้านะแต่ถ้าเป็นของนุ่มนุ่มจะเป็นคนถนัดขวานะคะตะขอตัวสุดท้ายของนุ่มนะคะจะป้ายมาอยู่ทางด้านขวามือทางด้านซ้ายมือนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าชอบแบบไหนนะคะหรือว่าคุณลูกค้าถนัดนะคะมือซ้ายหรือมือขวาคุณลูกค้าบอกได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าคะสำหรับผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าคะไม่ว่าจะอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลง อันนี้ข้อดีเลยคุณลูกค้าคะข้อดีของผ้าถุงรุ่นนี้เลยค่ะไม่ว่าจะอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลงเราก็สามารถขยับตะขอได้เองเลยนะคะคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง2ตะกอคุณลูกค้าขามัดหมี่ลายนพเก้าสีกลมมัดหมี่ลายนพเก้าสีกลมเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจค่ะคุณลูกค้าขาราคาค่าผ้าราคาผืนละ690 บาท หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าให้นุ่มตัดให้ ให้นุ่มตัดให้ได้เลย คุณลูกค้าขายินดีมากๆนะคะ คุณลูกค้าขาอยากตัดให้นะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะ คุณลูกค้าขาผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอแบบนี้ ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอใส่สบายคุณลูกค้าขาถ้านุ่มใส่นะ ถ้านุ่มใส่นะคะ นุ่มก็จะป้ายมาทางด้านขวาก่อนเนาะคุณลูกค้าขาตะขอตัวสุดท้ายของนุ่มอาจจะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะคะ คุณลูกค้านะ อันนี้นุ่มมาเอว30ใช่ไหมคะนี่เราก็วนก่อนวนได้ อันนี้ถ้าเป็นของคุณพี่เนาะรอบเอว3 40 41นะคะ ของนุ่มก็จะเป็นรอบเอว30 ใส่ออกมาก็จะประมาณนี้เลยคุณลูกค้าคะใส่ดีใส่สวยใส่สบายคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสั่งตัดได้เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะ1,290 บาทในวันนี้ 1,290 บาทในวันนี้คุณลูกค้าขาคุ้มค่าคุ้มราคามากๆใส่กับผ้าไทยใส่กับชุดไหนก็สวยคุณลูกค้าขาดูสิเห็นไหมสวมใส่กับเสื้อเฉดสีขาวที่คุณลูกค้ามีอยู่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อลูกไม้เสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายคุณลูกค้าเลือกสวมใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาสวยไหมถ้าคุณลูกค้าชอบสนใจผ้าผืนนี้ ผ้ารุ่นนี้คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอมัดหมี่ลายนพเก้าคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณพี่สมควรนะคะ คุณลูกค้าจากอำเภอศรีมหาโพธิ์นะคะ จังหวัดปราจีนบุรีขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณลูกค้าขาผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size แจ้งแค่รอบเอวมาพอแล้วนะ แจ้งแค่รอบเอวกับส่วนสูงนะคะ คุณลูกค้าคะอันนี้ความยาวผ้าถุงอยู่ที่ 35 นิ้วนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่บอกว่าสั้นไปหรือว่ายาวไปคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งได้เลยว่าเคยใส่ความยาวผ้าถุงที่เท่าไหร่ก็บอกได้ เดี๋ยวทางร้านตัดให้ค่ะ ยินดีมากๆด้วยคุณลูกค้าคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปนะคะ จะมีผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะ มาให้พี่ๆนะคะ ได้ชมได้ช็อปกันอีกบ้างเดี๋ยวรอดูรอชมเพิ่มเติมเลยนะ ขอบพระคุณค่ะ